มีคนมาถามเยอะเลยว่าเฮ้ยเราสามคนมารู้จักกันได้ยังไงเราสามคนรู้จักกันมานานมากท่านผู้ชมขา
ซูชิ แป๊บนึงนะคะมีแขกไม่ได้แบบ
รู้จักกันมานานมาก
เออ
ใช่
อ้าวคุณขา
เอาเข้ากล้องแล้ว
กลัว
แม่กลัว
อืมค่ะ
อยากอยากอยากเข้าฉากด้วยอันนี้ต้องให้เขานิดนึงนะให้เขานิดนึงเพราะเขามีส่วนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย
สองพันห้าร้อยสิบสามอ่ะที่รู้จักกับพี่ดาว
อ๋อรู้จักกันมามันนานมากและสมัยก่อนจำได้ไหมมีเพื่อนยี่สิบห้า
เหรอ
ใช
อ่าใช่พี่ยี่ห้า
เออมันเห่มือนกับ เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลท่านผู้ชมขามันก็จะเป็นบ้านพี่รองกับพี่ทุม
อืม บ้านพี่รองกับพี่สุใช่
ที่จะเป็นแบบจุดนัดพบที่แบบบางทีทำกิจกรรมมีเตะฟุตบอลมีการกุศลมีนู่นมีนี่
ก็จะไปรวมกันอยู่ที่นั่นเออ
ใดๆต่างๆเนี่ยมากมายเลยเพราะนั้นเราก็รู้จักสนิทกันมาแล้วเราตอนนั้นข้าพเจ้าคือคือท้อง
ใช่
สองคนนี้ก็ไป นอนเฝ้าตลอดสมัยนั้นบ้านเรามันไกลๆเนาะชินเขตงามวงวานเนาะ
ใช่
ใช่
มันแบบไกล
ชินเขตดูไกลมากเลยนะตอนนั้นอ่ะ
มากเลยอ่ะ จริงสมัยก่อนงามวงวานมันไกลมากเลยค่ะ
เออ
ก็มีส่ง
ไม่เหมือนบ้านนอกนะ
เหมือนบ้านนอกเลยอ่ะแล้วเขาก็ไปนอนเป็นเพื่อนถึงเวลาปุ๊บอ่ะ อดีตสามีกลับมา
เราอยู่ลาดพร้าวกันเนาะ
<laughs> ดิฉันนะคะโอ้โหตีสาม
สองคนนี้ก็กลับไป แต่แต่เราจะไปรวมคนคือบ้านโยนะปกติ
ใช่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 แต่วันนั้นพี่ดาวต้องการคนไปนอนเป็นเพื่อนไง
เราจะไปอยู่บ้านโยกันนะเออ เออก็
เออ
เราก็หอบ
ไป
เป็นไงล่ะ
เสื้อผ้าไปนอนกับเขา
ไป
ตี
ไปนอนเป็น
พอ
สามตีสี่
เพื่อน
ตีสามได้ยินเสียงแต่ปิ้นปิ้น
ก็กลับมาก็ ดวงใจหอบผ้าถุงไอ้หอบผ้าถุงหอบ
หอบ
ผ้าถุง
ผ้าห่มหอบผ้าห่มกลับบ้าน
ออกมาทำไมผ้าถุง
มันเป็นความทรงจำคือเราเรื่องเราสามคนบางคนอาจจะไม่รู้เพราะโลกนั้นในยุคนั้นไม่มีโลกโซเชียลมันก็เลยไม่มีอะไรแต่ว่าเนี่ยมันคือเป็นเรื่องเล่าที่แบบจริงๆแล้วเราสามคนคบกันมานานแล้วก็มัน
เออ
กี่สิบกี่กี่
อุ้ย
โอ้ตั้งแต่ยังละอ่อนน่ะ
ห้าสิบปี
หรอคะ
สองพันร้อยสิบสาม
ตั้งแต่ยังไม่มีหนูอ่ะ ตั้งแต่ยังไม่มีหนูอ่ะ
มีมีคนบอกว่านึกว่าดูสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
โอเค อ่า
อ๋ออาดาวพี่ดาวเล่น
เล่นหลายภาคมาก
พี่ดาวเล่น
อ่า
อาฮิระ
นี่จริงๆอะต้องผ่านวิกฤตวันวันไอ อะไรอะแผ่นดินไหวมาได้เนี่ยเราเป็นสามเกลอหัวแข็งนะ
โอ้โหแม่
ไม่ธรรมดานะเฮ้ยหนังตัวแกนี่มันหนังสมัย
อ่า
คือคืออะไรอ่ะ
โบราณนั่นเลยนะ
ดังมากนะแต่
คืออะไรอ่ะ
ต้องทำ
ก่อนเนี่
เออเออมัน
กัน
ยสามเกลอ
จริงเห
มีหนังเรื่อง
หัวแข็ง
รอคะคือ
เกอ
ดังมากเราเป็นสาม
อะไรอ่ะ หรอ
ต้องทำได้
เกลอหัวแข็ง
ใช่ใช่ใช่
ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่สามเกลอหัว
เป็นความทรงจำค่ะ
เห็นไหมหัวแข็งหมายถึงหนังเหนียวไม่ตายง่ายๆอ่ะ
แข็ง ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอก chicken เข้าฉาก chicken
ชิคเก้นชิคเก้น
chicken
ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่ chicken นะ
อ่า
มันคือ tiger เพราะมันสีเหลืองไง
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ชิคเก้นสีดำ
สีทองป้า
เออ
สีทอ
ดาว
ง
chicken chicken เขาต้องสีดำ
ใช
ถ้าถ้าถ้า
่
อันนี้ tiger
tiger สีทองทองห้าห้าหมื่นละบาทละห้าหมื่น เกี่ยวไหมเลอค่า
เนี่ย tiger เขาเป็นสีนี้เลยสีส้มเนี่ย
เขาถามว่าเคยงอนกันบ้างไหมคะ
เคยงอน
ไม่ไม่นะมีไหมมี
มัน
ไม่อ่ะ
ไหม
ไม่ค่อยมัน
ไม่ค่อยอ่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆมันก็มีบ้างแต่
เพราะว่าเราเราจะนิสัยแมนแมนซะมากกว่า
เออใช
ค่ะ
แล้วก็แย่งกันพูดเรื่องตัวเองไง
่
อ่าแล้วก็แม่แม่เขาแม่เขาอ่า
มันเลยไม่ทันได้งอน
คบกันเหนียวแน่นเพราะว่าอะไรนะแม่อะไรเหมือนกันนะ
เพราะอะไรนะ
กินเค็มเหมือนกัน
มันใช่ไหมคะจริงลูก
แม่เขาบอก แม่เขาบอกว่าเนี่ยกินเค็ม
มี
เมื่อก่อนนะต้องมีน้ำปลาพริกบีบมะนาว
เหมือนกัน
ใช่
ไม่มีไม่ได้
เห็นไหม
ก่อนใช่
เราต้องหยอดเรากินเลยเราต้องหยอดน้ำปลา
ใช่ ใช่
เค็มเหมือนกันเนี่ย
พริกบีบมะนาวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเลิกหมดเลย
ใช่เดี๋ยวนี้เราลดเค็มครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็พยายามที่จะลดหายหายไปแล้วค่ะอันนั้นเมื่อก่อนนี้มันเป็นอดีต
อืม ดูแลสุขภาพนะคะต้องกินกินเพื่อสุขภาพ
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวสอสอสอโก
กินเค็มเหมือนกันค่ะ
แม่ไลฟ์ครั้งแรกแล้วคนดู
อ๋อเหรอคะเหรอคะลูก
เท่ากับไลฟ์ครั้งแรกอะไม่
อ๋อใช่เท่ากับเป็นไลฟ์ครั้งแรกของดวงใจแ
อ๋อของของเธอละไลฟ์ครั้งแรกเหรอ
ใช่ใช่
ม่อีดวงใจช่องจริง
ฝากติดตามช่องให้หน่อยค่ะ
ฝากติดตามช่องให้หน่อยค่ะลูกช่องแม่อีท
ใช่ฝากติดตามช่องดวงใจด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แม่อีทดวงใจ
ดวงใจ
ฝากติดตามช่องดวงใจ
อ่ะฝากติดตามช่องข้าวปั้นดาวแล้วก็ Mom and Me Story แล้วก็แม่อีทดวงใจแม่อีทดวงใจก็ช่องของอาอีทดวงใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวปั้นดาวไปกิน
จะพูดกี่ทีทีที
มาค่ะ
จะพูดกี่ทีกี่ทีก็แม่อีทดวงใจ
อ่า
อะไร
เออไม่เป็นชื่ออื่นไง
ใช
อ๋อเออโยเกิร์ต
่
เข้าใจ
thank you จ้ะเพื่อน
อ่ะ
<laughs> อุ้ย
มัน
ไม่เข้าใจ
เขาช่วยเชียร์
มันจำง่ายอ่ะดีอ่ะ
อ่ะ เออ
ไปตั้งอย่างอื่น
รุ่นผมทันอาดาวตอนเป็นพิธีกรครบเครื่องเรื่องผู้หญ
อุ้ยเลิศเลิศเลิ
โอ
ิง
ศเลิศ
้
ใช
เลิศเลิศ
ใช่เมื่อก่อน่นี้ดังมาก
ค่ะ
ครบเรื่องเรื่องผู้หญิง
แล้วเขาถามบอกว่าคุณคุณคุณป้าคุณยายอ่ะคุณยายลายเสื้อลายจุดเคยเล่นบางรักซอยเก้าใช่ไหมครับ
ใช
ถูกต้องค่
่
ถูกต้องใช่ค่ะแม่อีทนางเอกผู้กองยอดรักใช่
ะ
เออ
ไหมคะอ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใช่แม่ทำอะไรกันครับ
วันเนี้ย
วันนี้นัดกินอาหารกิน
นัดนัดกินข้าวเมามอ
ค่
มื้อเย็นแล้ว
ยอะค่ะ
ะใช
ก็
่
เล่าเรื่องราวต่อจากวันนั้นอ่ะวันที่แผ่นดินไหวแล้วเราเล่าอยู่แค่หนีออกมาได้อะ
วันที่โอใช่ ใช่ ใช่โยวันนั้นนะเพื่อนนะระหว่างที่เราเซกันอยู่หน้าร้านข้าวแช่นาราเพื่อนคิดอย่างเดียวเลยใช่ไหมว่าดิฉันกับคุณโยจะต้องตายคู่กันเพราะมันแบบนั่นมากเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วดวงดาวก็หายไปแล้วด้วยนะ
คะน้องขวัญ ได้ได้
หาย
โอ
แล้วพระดาวก็
ไปแล้ว
้ทำไมดวงดาวถึงแบบ
หายไป
แล้วทำไมป้าดาวทำไมป้าดาวไป
ว่าหายไป
ก็เขาเป็น
ก็เขาเพราะเขา
ก่อน
คนที่ว่องไวเขา
ลากไปไง
อ๋อเขาไว
ไวแล้วเขาไว
เขา
เขาไว
คือไอ้ดาว
ลากไม่
อ๋อ
ห่วงกระเป๋า
น้องอีก
เขาลากป้าดาวไป
ตังค์
พบดันมุดใต้โต๊ะไป
แต่ แต่
แรก
เออเขามุดใต้โต๊ะแล้วเขา
เพื่อนอ่ะ เพื่อนนะคิดแต่ว่าต้องออกมาจากตึกนี้ให้ได้ก่อนต้องออกมาจากตึกนี้ให้ได้
เขาไปญี่ปุ่นเยอะ
แต่เพื่อนคิดว่าวันนั้นเพื่อนตายพร้อมโยเอางี้ดีกว่าจริงๆค่ะน้องขวัญ
ก่อน
หรอคะแล้วไม่กลัวเหรอคะ
เพราะอาอีทก็เป็นคนพร้อมตายจริงๆแล้วไม่กลัวแต่ได้แต่แบบว่าเออไม่น่าเราเราถึงเป็นเพื่อนสนิทเพื่อน
หรอ อ๋อ
นึกนึกถึงสามีและลูกไหมถามจริง
รักกัน ไม่ได้นึกเลย
นึกแต่ว่า
หรอไม่
พูดจริงๆขอโทษนะคะ
ต้องต้องต้องนี่แน่เลยใช่ไหมต้องตายคู่แน่เลย
ใช่ไม่เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยกันไงเพราะตอนนั้นลูกก็ไปไปเที่ยวมาเก๊ากับครอบครัวเขา
อ๋อ อ๋อเอาลูกก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ลูกก็ไม่อยู่แต่สามีอ่ะเขาอยู่ในเมืองทองเขาก็โทรมาบอกว่าแผ่นดินไหว
อ๋อ สมัยก่อนแม่แม่หนูเป็น
นี่ไม่เห็นคลิปที่ดวงดาวลงเมื่อเช้าเหรอดวงดาวลงเมาส์อะเมาส์อะที่
เหรอ
เราถ่ายไว้คือก่อนหน้านั้นน่ะเนาะ
อ๋อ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  เออใช่
มันตลกมาก
ทำไมคะ
คือแม่เขาไปถึงเขารีวิว เขาเอากล้องมาถ่ายเขา
ใช่ใช่
รีวิวหน้าเขาป้าเห็นปุ๊บป้าก็แอบถ่าย
ใช่
เปิบแล้วอันนี้ก็บอกโย เพื่อนเนี่ยมาถูกทางแล้วอันนี้เพื่อนมาถูกทางเข้าไปดูใน
อืม
ติ๊กต็อก ดวงดาวสิเพื่อนมาถูกทางแล้วนี่แล้วก็เป็นตัดมาเป็นหน้าป้าบอกว่า
เออใช่ใช่ ใช่
เขาไปสวยมา
ค่ะใช่ใช่ใช่
รีวิวรีวิวเขาไปสวยมาแอบเมาเอาไว้เมาถ่ายเอาไว้เมา แหมเขานี่เราต้องถามนี่นี่นี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่เอ๋ฟังนะ
อืม
คนเราก็ต้องมีพัฒนาการสวยขึ้นบ้างนะสวยขึ้นบ้าง
คุณก็ค่ะ
เออ นี่เขา
แม่เขาเจ๋งอ่ะเพราะว่าอันนี้ต้องชมเขานะลูกเพราะปกติเขาจะไม่ทำนะถูกไหม
ใช่
หนูต้องชมเขาสิเพราะว่าเนี่ยเขาว่าเขาถ่ายคลิปไง
ว่าอะไรอ่ะ
เขาถ่ายคลิป
ใช่เขาคือคือเขาต้องถ่ายเพราะเขาต้องส่งอ่ะ
ปกติเขาไม่ถ่ายถูกไหม
ใช่ใช่เขาเขาเขากลัวลูกไม่รัก
ใช่ นี่เขาบอกว่าแม่ปั้นคุณทวดทาฮิล่าและเสด็จป้า
อ๋อ
สามนักผจญภัยแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ
เออ เออใช่เสด็จป้าคืออาอีทนี่คุณทวด
คุณคุณทวดทาฮิล่าแล้วก็แม่
คือยะดา
อ่า
ปั้ น
แม่ป้าน
อ๋อแม่ปานโอ้ขอบคุณค่ะแสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับพวกเราสามคน
แม่ป้าน ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
เออ
เขาบอกว่าน่ารักกันมากแบบอยู่เป็นเพื่อนกันจนแก่โดยไม่อิจฉากันแบบ
โอ้
รักกันส่งเสริม
โอ้
เกื้อหนุนกันค่ะ
ทำไม
ความอิจฉามันเป็นพิษนะจำไว้
เกื้อหนุนกัน
อ่า
นะคะความอิจฉามันคือพิษกับตัวเอง
เอออันเนี้ยอันเนี้ยใช่ ใช่อันเนี้ยมันเป็นเคล็ดลับความสวยของพวกเราด้วยมั้ง
ใช่ใช่ใช่
จิตที่มันว่าง
นี
แต่ทุกคนแบบสวยฉันสวยหมดเลย
่ สวย
อ่ะเราต้องยอมรับความจริง
มัน